สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงตำนานเก่าแก่เรื่องหนึ่งจากทางภาคเหนือนะคะเอ่อเป็นเรื่องที่ทั้งเข้มข้นแล้วก็แบบชวนให้คิดหลายมุมเลยค่ะ เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างขุนหลวงวิลังคะกษัตริย์ชาวหลัวผู้มีอำนาจนะคะ กับพระนางจามเทวี ราชธิดาจากเมืองละโวผู้เลอโฉม
ครับผม
ข้อมูลหลักๆของเราวันนี้ก็มาจากเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมานานนะคะ โดยเฉพาะจากวิดีโอที่ชื่อตำนานรักอัปยศของขุนหลวงวิลังคะ และพระนางจามเทวีค่ะ
ครับ ถ้าพูดถึงบริบททางประวัติศาสตร์เอ่อต้องย้อนไปยุคก่อนล้านนานู้นเลยนะครับ ขุนหลวงวิลังคานี่ท่านครองเมืองแถวๆเชียงใหม่ปัจจุบัน ส่วนพระนางจามเทวีเอ่อถูกส่งมาจากละโวมาสร้างเมืองใหม่
ก็คือหริภุญชัยหรือลำพูนใช่ไหมคะ
ใช่ครับหริภุญชัยหรือลำพูนในปัจจุบัน ตอนนั้นต้องเข้าใจว่าชาวหลัวเป็นกลุ่มดั้งเดิมในพื้นที่ การมาของพระนางจามเทวีจากละโวมันก็เหมือน
เหมือนการเข้ามาของอำนาจใหม่
ถูกต้องครับ เป็นการท้าทายอำนาจเดิมโดยตรงเลย จุดน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละครับ การปะทะกันของอำนาจเก่าใหม่ แล้วก็มีความปรารถนาส่วนตัวของกษัตริย์ กลยุทธ์ของราชินี ความต่างทางวัฒนธรรม เออมันผสมปนเปกันหมดเลย
เอาละค่ะ งั้นเรามาค่อยๆ แกะเรื่องนี้กันนะคะ เริ่มจากฝั่งขุนหลวงวิลังคะก่อนเลย ท่านต้องการพระนางจามเทวีมากๆเลยใช่ไหมคะ เหตุผลหลักๆ นี่คืออะไรคะ ความงามหรือว่ามีเรื่องการเมืองด้วย
หลักๆ ก็คุมทั้งสองอย่างนะครับ ทั้งเรื่องความงามที่เลื่องลือของพระนาง แล้วก็แน่นอนเรื่องการเมือง การขยายอำนาจรวบรวมดินแดน มันก็เป็นเหตุผลสำคัญ ท่านก็เลยส่งทูตไปสู่ขอตามธรรมเนียม
อ๋อ ค่ะ แต่ทีนี้พระนางจามเทวีก็อยู่ในสถานการณ์ที่เอ่อลำบากเหมือนกันนะคะ จะปฏิเสธตรงๆก็ไม่ได้
ครับ เพราะเมืองก็เพิ่งสร้างใหม่กำลังยังไม่มั่นคงเท่าไหร่ ถ้าปฏิเสธไปก็อาจจะเกิดสงครามได้
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องเอ่อทัศนคติเรื่องความต่างทางชาติพันธุ์ด้วยหรือเปล่าคะ ที่ตำนานมักจะเล่าว่า พระนางอาจจะไม่ได้เต็มใจนัก เพราะขุนหลวงเป็นชาวหลัว
ก็เป็นไปได้ครับ ตำนานมักจะสอดแทรกมุมมองแบบนี้เข้ามาด้วย แต่ที่น่าทึ่งคือไหวพริบของพระนางนะครับ คือท่านไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธไปเลย แต่เลือกที่จะท้าทาย
อ๋อ การท้าพุ่งหอกนี่เอง
ใช่ครับ ท้าให้ขุนหลวงวิลังคะพุ่งหอกหรือสำเนาเนี่ยจากบนดอยสุเทพให้ตกกลางเมืองหริภุญชัยเลย ถ้าทำได้ถึงจะยอมอภิเษกด้วย เหมือนเป็นการซื้อเวลาแล้วก็คงคาดไม่ถึงว่า
ว่าขุนหลวงจะทำได้จริง โห แล้วปรากฏว่ายังไงคะ
ปรากฏว่าขุนหลวงวิลังคะ ซึ่งตามตำนานคือมีฤทธานุภาพมีเวทมนต์สูงส่งอยู่แล้ว ท่านรับคำท้าแล้วก็พุ่งมาตกกลางเมืองได้จริง ๆ
หา จริงเหรอคะ ทำได้จริงๆเหรอเนี่ย แล้วพระนางทำยังไงต่อล่ะคะทีนี้
ก็ต้องตกใจสิครับ แต่พระนางก็ยังมีไหวพริบนะ คืออ้างเรื่องปฏิทิน
ปฏิทินต่างกัน ยังไงคะ
อ้างว่าเดือนเหนือมันเร็วกว่าเดือนภาคกลางสองเดือน ทำให้ฤกษ์ยามที่กำหนดไว้แต่แรกมันคลาดเคลื่อนไป ขอเลื่อนไปก่อนว่างั้นเถอะ
โอ้โห เป็นกลยุทธ์ซ้อนกลยุทธ์จริงๆค่ะ ฉลาดมาก
ครับชี้ให้เห็นเลยว่าพออำนาจทางทหารอาจจะสู้ไม่ได้ ก็ต้องใช้สติปัญญา ใช้เล่ห์เหลี่ยมทางการทูตเข้าช่วย
แล้วเรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ มีการท้าครั้งที่สองอีก
ใช่ครับ คราวนี้พระนางวางแผนทำลายอาคมของคุณหลวงเลย ด้วยการส่งของกำนัลไปให้
ของกำนันมีอะไรบ้างคะ
ก็มีพระมาลาหรือหมวกแน่ครับ ตำนานบางสายก็ว่าทำจากพระสิ้นชั้นในของพระนางเอง แล้วก็มีหมากเมี่ยงที่เชื่อว่าผสมของที่ทำให้อาคมเสื่อมลงไป
โห แล้วก็ท้าให้พุ่งสำเนาอีกครั้ง
ครับท้าให้พุ่งอีกครั้งเพื่อพิสูจน์รักแท้อะไรทำนองนั้น
แล้วขุนหลวงก็ไม่รู้เหรอคะ
ท่านก็คงไม่ทันระวังหรืออาจจะมั่นใจในฤทธิ์ตัวเองเกินไป ก็สวมพระมาลาอมเมี่ยงเข้าไป แล้วก็พุ่งสำเนาอีกครั้ง
ผลเป็นยังไงคะคราวนี้
คราวนี้ฤทธิ์หายหมดเลยครับ หอกไปตกแค่เชิงดอย ไม่ถึงในเมือง
อ๋อ ที่กลายมาเป็นชื่อหนองสาเล่าหรือหนองสะเน่าในปัจจุบันนี่เอง
ใช่ครับ ตามตำนานว่าไว้อย่างนั้นเลย จุดเนี้ยมันคือจุดเปลี่ยนสำคัญนะ การใช้ปัญญาเหนือพลังอำนาจทางเวทมนต์
แต่ผลที่ตามมาก็รุนแรงเลยสิคะ
แน่นอนครับพ่อขุนหลวงรู้ว่าโดนหลอก แถมโดนยามเกียรติด้วยของที่ถือว่าไม่เป็นมงคลอย่างนั้น ก็โกรธมาก คราวนี้ไม่เจรจาแล้ว ยกทัพใหญ่มาล้อมหริภุญชัยเลย
แล้วพระนางจามเทวีรับมือยังไงคะ ต้องสู้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ คราวนี้ต้องพึ่งกำลังทหารแล้ว แต่ในตำนานก็ยังมีเรื่องเหนือธรรมชาติเข้ามาอีก คือการใช้พญาเสวตากุญชร
ช้างเผือกงาเขียว
ใช่ครับ ช้างเผือกงาเขียวที่เชื่อว่ามีฤทธิ์เดชมาก พอออกนำทัพก็ทำให้ทัพลัวของขุนหลวงวิลังคะแตกพ่ายไป
อ๋อ การมีช้างเผือกนี่ก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของบุญบารมีด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ มันสื่อถึงบุญบารมี อำนาจอันชอบธรรมของฝ่ายหริภุญชัย ตามคติพุทธพราหมณ์ที่เข้ามาใหม่ เทียบกับความเชื่อดั้งเดิมของลัว มันคือการปะทะกันทางสัญลักษณ์ด้วย
แล้วสุดท้ายเรื่องจบลงยังไงคะ ขุนหลวงวิลังคะเป็นยังไงต่อ
ขุนหลวงก็พ่ายแพ้หนีกลับเมืองไปครับ แล้วก็ประชวรหนักสิ้นพระชนม์ในที่สุด แต่ก่อนสิ้นใจท่านสั่งเสียไว้ ให้นำร่างไปไว้บนดอยสุเทพ จะได้มองไปยังเมืองหริภุญชัย เมืองที่ท่านใฝ่ฝันแต่ก็ไม่ได้ครอบครอง
โห เป็นโศกนาฏกรรมเหมือนกันนะคะ แล้วส่วนพระนางจามเทวีล่ะคะ
พระนางก็ครองราชย์ต่อมาจนพระชนมายุมากครับ แล้วก็มอบราชสมบัติให้โอรสทั้งสอง คือเจ้ามหันตยศ ครองหริภุญชัย เจ้าอนันตยศไปครองเขลางนครหรือลำปาง ส่วนพระนางก็หันไปปฏิบัติธรรมจนสิ้นพระชนเมื่อพระชนมายุได้ เก้าสิบแปด พรรษาครับ
ฟังดูแล้วเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าตำนานรักธรรมดาธรรมดาจริง ๆ นะคะ มีทั้งการเมือง การเอาตัวรอด การชิงไหวชิงพริบ แล้วก็จบลงด้วยความสูญเสีย
ใช่เลยครับ ตำนานลักษณะนี้มันผสมปนเปกันไประหว่างเค้าโครงประวัติศาสตร์ที่อาจจะเกิดขึ้นจริง เรื่องเล่าที่ถูกแต่งเติมเสริมต่อมา แล้วก็ทัศนคติทางวัฒนธรรมของผู้เล่าด้วย การที่แหล่งข้อมูลใช้คำว่าตำนานรักอัปยศ ก็สะท้อนมุมมองหนึ่งว่า นี่ไม่ใช่เรื่องรักโรแมนติก แต่เป็นความขัดแย้งที่เดิมพันสูงมาก
แล้วเรื่องราวนี้มันทิ้งอะไรให้เราได้คิดต่อบ้างคะ ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ
ผมว่ามันชวนให้เราตั้งคำถามสำคัญสำคัญหลายอย่างเลยนะครับ คือตำนานนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของอำนาจในยุคโบราณบ้าง การปะทะกันการผสมผสานทางวัฒนธรรมระหว่างกลุ่มชน มันเป็นยังไง หรือแม้แต่กระบวนการสร้างรัฐสร้างอาณาจักร สร้างอัตลักษณ์ของผู้คนในดินแดนแถบนี้มันเกิดขึ้นมายังไง เรื่องเล่าเก่าแก่แบบนี้นะครับ ที่มักจะซ่อนนัยยะสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม เอาไว้ให้เราขบคิดต่อได้ไม่รู้จบเลยครับ
ค่ะ ก็นับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและชวนให้ตีความได้หลากหลายจริง ๆ นะคะสำหรับตำนานขุนหลวงวิลังคะกับพระนางจามเทวีในวันนี้ค่ะ